การกลับมาอีกครั้งของแพะเกรียนเสมือนจริง DLC ตัวใหม่ที่จะพาคุณไปสู่ห้วงอวกาศ เกมจำลองวิถีชีวิตของแพะที่เหมือนจริงมากๆจนคุณต้องตกใจ ก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน คุณคิดว่าพอแล้วแค่นั้นเหรอ ที่แพะตัวนี้จะได้ป่วนแค่โลกใบนี้ ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่มันจะก้าวเข้าสู่จักรวาลที่ยิ่งใหญ่ ที่มาพร้อมความเกรียนอันใหญ่ยิ่ง จริงๆแล้วถ้าเกิดตาม Star Wars จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ แต่ประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวเพลงลิขสิทธิ์มันเข้า ผมเลยต้องพูดให้เสียงมันกบ เฉยๆ เอาไว้ว่าแบะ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  เจโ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 จ เพลงมันเทิงมากเลยเนี่ย โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาโฟผม newzkung และแพะเสมือนจริงกับเกม อุ้ย เดี๋ยวเสียง <laughs> ไม่เสียงเป็นงั้น เมื่อกี้ปกติคือผมกดลองกดหนึ่งแล้วแล้วปกติมันเป็นเสียงนี้ไงเมื่อกี้จู่ๆตอนอัดเริ่มคลิปเป็นเสียงบ้าแล้วนะ ตกใจแป๊บโอเคอยู่เกม Goat Simulator นะครับผมแพะเสมือนจริงใน DLC ใหม่นะครับผม DLC Star Wars เอ้ยไม่ใช่ คล้ายๆอยู่นะมี อะไร แพะย่างอยู่ในโอ้ดูนะ เราไม่เล่นเกมนี้มานานขนาดไหนเนี่ย จำปุ่มไม่ได้นะครับผมอาจจะมั่วๆบ้างขออภัยนะ ก็เกมนี้ก็เป็น Goat Simulator แพะเสมือนจริงนะผมถ้าเกิดใครไม่เคยดูที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้ <laughs> อย่าไปดูเลยมาดูคลิปนี้ดีกว่านะผมวันนี้ก็เป็นแมปใหม่ที่เพิ่งมี DLC มานะครับผมมีให้กดหนึ่งเพื่อพูดคุยได้ มีคุยด้วยเหรอโอ้พระเจ้าช่วยนี่เธอพุ่งก็ชนศูนย์บัญชาการของคราวคิกเกอร์กันแล้วเหรอ ดูสิ่งที่เธอทำสิ ฉันน่าถูกใจกับเลขาใหม่ของฉันอยู่เลยนะรู้เปล่าอ่ะ เลขาใหม่ของเธอคือหมายความว่าเราพุ่งยานอากาศชนไปแล้วชนเลขาตาย <laughs> กรรมแล้วก็เหมือนว่าให้เราช่วยบางอย่างกับเขานะผมก็คือเหมือนช่วยแทนเลขาใหม่ใช่ไหมซึ่งคำตอบก็มีทั้งแบะแบะแล้วก็แบะนะครับผมก็คือเสียงร้องสามเสียงซึ่งเหมือนกันเป๊ะต่างกันตรงที่ตัวนี้มีสัญลักษณ์รูปตกใจนะผมคือหมายอัศเจรีสักอย่างหนึ่งตัวนี้มีจุดตามหลังนะผมแล้วตรงสุดท้ายก็เป็นแบะธรรมดาถ้าจะเป็นแบบ ร้องแบะโหดๆอะไรอย่างงี้ป่ะสีแดงเนี่ย โอ้ดีดีมากเลยแต่เธอไม่ควรเรียกฉันอย่างนั้นนะอย่างไรก็ตาม <laughs> พวกเรา สักอย่างหนึ่งต้องการให้ช่วยเหลือเรื่องการเก็บเงินน่ะ เราต้องช่วยเก็บเงินแทนใช่ไหมเนี่ย ก็ช่วยซ่อมยานให้เราด้วยอะไรอย่างนี้แล้วจะได้ส่งเธอกลับไปได้ไงล่ะจ๊ะโอเครับข้อตกลงไหม โอเคก็คือถ้าเกิดเราตอบแบ็กเลยล่ะอาจจะ อ๋อมันมีเสียงสามเสียง <laughs> เสียงดีๆกับเสียงแบบหนักแน่นแล้วก็เสียงแบบเอื่อยๆโอเคโอเคก็คือช่วยกันคนนี้ช่วยหาเงินนะผมโดยหลักๆแล้วก็คือไปขอเงินคนโดยที่ถ้าเกิดคนไหนไม่ให้ก็ให้เราชนเลยนะแล้วก็บางทีอาจจะมีเป็นในถังเหรอที่จะมีเงินอยู่แอบซ่อนอยู่หลังเคาน์เตอร์อ่าฮะโอเคด้านซ้ายจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของตังให้เป้าหมายของเราว่าทำอะไรนะผมหลักๆก็คือซ่อมประตูโอเครับทราบอาจ้าจ้าจ้าอะไรเนี่ยนายต้องการเงินฉันเหรอถ้าเกิดนายแต่ต้องฉันแล้วก็ฉันจะใส่นายเป็นแพะที่แพะนอกกฎหมาย เออฮะก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราแตะตัวเจ้าหมอนี่ปั๊บมันก็จะโกรธแล้วก็เราจะโดนรุมสกรรมนี้ใช่ไหมครับผมโอเคงั้นเราไม่แตะเธอก็ได้ไม่แตะแล้วกันอันนะเอานึกว่าจะชน เอ้าตอนแรกคิดว่าจะเล่นมุกแบบว่าชน แกล้งไม่ชนแต่ชนแล้วก็จู่ๆก็กลายเป็นว่าชนได้เฉยตอนหลังจากที่ชนไม่ได้รอบแรกเลยไปไม่เป็นเลย โอเคกดคุยต่อได้ปะคุยต่อได้ด้วยนะครับผมแล้วท่านอนด้วยนะเธอช่วยฉันไหมเนี่ยฉันเป็นคนขี้ลืมซะด้วยสิเธอพังยานอวกาศของฉันแล้วก็เข้ามาในออฟฟิศฉันใช่ไหมล่ะอะไรอย่างงี้ จ้าเอากลับยืนแล้วล่ะ อย่าเรียกฉันอย่างนั้นสิเอาเดี๋ยวนั้นมันเหมือนเดิมปะ เดี๋ยวถ้ามันเหมือนเดิมคืออะไร เหมือนเดิมซะงั้นอ่ะโอเคตามเนื้อเรื่องเขาบอกว่าหลังโต๊ะตรงไหนจะแห่งนึงจะมีโต๊ะนี้ปะที่จะมีกล่องใส่เงินอยู่โอเคของแค่นี้ยังเปราะบางเหมือนเดิมนะครับผม โอเคกล่องนี้ปะฮัลโหลนี่ไงเงินเย่โอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตังค์ด้านซ้ายเห็นไหมขึ้นนะเพราะผมแล้วก็ขึ้นว่า door repair คือซ่อมประตูได้แล้วนะครับผมก็เหมือนการผ่านภารกิจเพื่อที่จะมาเอาตังค์มาใช้ในการซ่อมของใช่ไหมโอเคตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย มีกล่องอะไรทำอะไรได้ปะโอเคกด E คือการเลียนะครับผมกดเลียได้กดถ้าเกิดกดคลิกซ้ายก็คือการพุ่งชนนะครับผมตามปกติคือพยายามนิทายามทวนไปด้วยนะครับปุ่มทำอะไรได้บ้างตรงนี้มีอะไรปะเนี่ยหัวทะลุไปแล้วมองไม่ได้นะแอบมองไม่ได้ตรงนี้โอเคไม่น่ามีอะไรนะครับผมโอเคประตูนี้เปิดแล้วโอเคได้เวลาไปต่อนะครับผมในนี้ซ่อมประตูเรียบร้อยแล้ว Cloud Kicker HQ Headquarter ตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่โลกใบใหม่โอ้โห ไฮเทคมากเลย มันแบบให้อารมณ์ของ Star Wars เลยอะแบบว่าให้อารมณ์แบบเราแอบเข้าฐานทัพลับของ Darth Vader อะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่แอบนะ <laughs> พุ่งเข้าไปใส่แบบตรงๆเลย ยังใส่เสียง Star Wars ตึงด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 ึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าเกรงใจ โอ้โหก็เมื่อกี้นี่ปะ มีขึ้นจอด้วยอ่ะอุ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยแล้วอุ้ยพักโอเคได้ตังค์ KO Lateral Damage โอ้โหอย่างโหดอุ้ยอะไร อุ้ย
I'm never leaving this colony.
อู้ อะไรอะ Car Funding Station อู้มีคนครับผมมีคน spawn แล้วคนแล้วก็พวกสถานีอวกาศเริ่มมาแล้วตรงที่เมื่อกี้มีใสๆโอ้ <laughs> สะดุดเฉยโอเคซึ่งตรงตัวคนจะมีตังค์เนี่ยโอ้ก็คือที่มันบ้าที่บอกว่าถ้าเกิดเราชนคนก็เกิดใครไม่ให้ตังค์เราเราก็สามารถจะชนพวกเขาได้แล้วก็จะได้ตังค์โดมานะครับผมคุณผู้หญิงขอตังค์หน่อยคุณผู้ชายขอตังค์หน่อยขอบคุณมากนะครับที่ให้ตังค์โอเคแล้วก็กระโดดเข้าไปข้างในได้เนี่ยเสร็จแล้วคนจะมีสัญลักษณ์รูป dollar sign แต่ว่า แจกตังค์ให้เรานะครับผม
Please don't unscore.
โดดไม่เข้าขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเอาไปทำเอาไปเสริมความเกรียนให้เกมนี้ ขอตังค์หน่อยนะรู้สึกว่ากด F เป็นการ slow motion นะ ฮือบ้าของเงินหน่อย drop มาสักทีสิ <laughs> จบชาอะไรเอาเดี๋ยวเอาเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห แล้วเมื่อกี้เรากดอะไร ฮะ แล้วเมื่อกี้กดอะไรไปทำไมผมหาผมไม่เจอ ช่างแต่เดี๋ยวคงรู้เองนะครับผมเดี๋ยวคงมีสอนนะแล้วอันนี้ก็โดตังก่อนดีกว่านะครับผมเอาตังมาตังมาใช่ตรงนี้มีบันไดด้วยนี่นายไม่ขึ้นไปดูเลยข้างบนมีอะไรเอ่ยมีคนตบมือเรียกร้องให้เราขึ้นไปได้เลยจัดไปฮัลโหล โอเคถ้าให้ดูรู้สึกว่ากล่องจะมีตังมากกว่าตัวคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเล็งกล่องไว้ก่อนนะส่วนคนก็ <laughs> ตามสบายตามสะดวกนะครับผมโอเคได้อันใหม่แล้ว Planetary Colony โอ้โหสถานีนี่คือที่ที่เราอยู่เหรอว้าวโอเคข้างบนมีอะไรอะ Robot Bully Novice อะไร Hope Hell Organizer What อะไรอะ Make S Make 5 Robot Go out of control โอ้ภารกิจใหม่ มีอะไรแปลกๆเต็มเลยนะเกมนี้ <laughs> โอเคเธอทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอกลัวเขาเหรอเขาโดดหาเธอได้นะอึ๊บนี่ไง หลับสบายนะจ๊ะขอตังค์ขอบคุณที่ให้ตังค์นะอุ้ย โอ้เธอคงฟินน่าดูเลยนะเนี่ยโอ้โหดูเธอสไลด์กับกำแพงดูหน้าเขาสิครับ หน้า เห็นหน้าตูนี่คืออะไรหน้าเขาหายไปแล้วโอเคตรงกลางข้างบนเข้าไปกด Y เป็นการ Hood Hole Organizer การอะไรวะเนี่ยคืออะไรน้องกดสิอ๋อเป็นเหมือนกับดูภารกิจที่เราเก็บตังค์ได้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมเช่นตอนแรกที่เราอะไรนะทำ crowdfunding ท่องประตูตอนแรกสุดนะครับผมแล้วก็เริ่มมีคนมีสถานีนู่นนี่นั่นแล้วก็เริ่มเป็นสถานีอวกาศใหญ่โตนะครับผมเปิดทางเป็นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมของโลกใบนี้ก็จะมี unlock ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้อันนี้ก็มี Space Flight โอ้น่าสนใจโอเค แล้วก็รู้สึกมันจะมีล็อกอีกต่อไปนะครับผมข้างล่างก็มีนี่อะไรอะแผนที่โอ้มีแผนที่ด้วยตอนนี้เราอยู่คือจุดเขียวๆนี่ใช่ไหมอันนี้ก็มีจุดอื่นด้วยนะครับผมซึ่งบริเวณอื่นก็คือตรงที่เราเห็นตอนที่สถานีอวกาศตอนแรกใช่ไหมที่เมื่อกี้เนี่ยที่ใหญ่ๆแล้วก็ตรงนี้ก็มี ควบคุมอันนี้ Juice Lock เป็นภารกิจใช่ไหมแต่เมื่อกี้นี้ที่ขึ้นมาเรื่อง robot bully อะไรอย่างงี้นะครับผมเมื่อกี้ขึ้นตอนหน้าจอตอนหลังจากที่ สถานีอวกาศใหญ่ที่เราเห็นนะอ๋อฮะมีเวลาขึ้นด้วยนะว่าเวลาที่ผม ที่เล่นใช่ไหมเวลาที่เล่นนะผมตอนกี่โมงอะไรอย่างงี้แล้วก็ภารกิจที่เราทำที่ขึ้นด้านขวาอ๋อฮะ Take my money <laughs> ได้เลยจัดไปโอเคต่อไปทางนี้ colony เราเข้าได้ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เรา unlock แล้วนะครับผม โอเคโซนใหม่ก็คือถ้าเกิดเราขึ้นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าเราเข้าได้นะครับผมแต่ถ้าขึ้นสีแดงๆก็คือต้องตามปลดล็อกต่อไปตามเงินที่มีใช่ไหมโอเคได้จัดไปนั่นเดี๋ยวเราต้องหาก่อนว่า จะโดตังค์ได้ที่ไหนเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย โอ้ยดิวโดอวกาศเอ้ยขอหน่อยเอ้ยแย่ดิวโดอวกาศ30อันโอ้โห ต้องหาตัวสิ่งนี้30อันเลยโอเคแล้วต้องพยายามส่องดูนะผมอันนี้เป็นเหมือนกับ achievement ที่สามารถที่จะหาได้ใน สถานีอวกาศเหล่านี้นะผมโอเคเข้าไป colony ต่อนะครับผมโซนนี้ดูซิว่าจะมีอะไรในอวกาศนี้ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจเพิ่มอีกบ้างเอ้ยติดเดี๋ยวจะติดโอ้โห โอ้ออกมาข้างนอกไว้เฮ้ย เฮ้ยแรมเฮ้ยนี่โอ้ดูวิเรอร์เย่โอ้เดี๋ยวนี่คือท่าเหรอ โอ้ เดี๋ยวแล้วขยับได้ยังไง มันปกติเนาะเอาขาเหยียบไม่ใช่เหรอมันขยับ อ๋อจะเอาเดี๋ยวแล้วมันทำไมคุมยากจังวะอ๋อโอ้ฟินเหลือเกินขอบคุณที่ตีตูด ตีตูดเขาทำไมอ่ะ ตีตูดเขาทำไมเขาเจ็บนะตัว กี่มันเกมอะไรโอเคเอ้ยปีนเราจะมีตึกใหม่พวกนี้อย่างเช่นตึก Academy Fantasia ตัวข้างไอ้มันคุมยากมันคุมยากเลยหรือเปล่าเนี่ยไอ้เซ็กเวย์ ต้องพยายามคุมให้ได้ พยายามคุมต้องอยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลางพยายามประคองร่างกาย เอ้ยโอเคเริ่มเป็นเริ่มขยับเริ่มขับเป็นแล้ว สวัสดีคุณผู้ชายเป็นไงเราขับเก่งหรือเปล่าเจ้า อย่าหลับสิ เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเขาขอรถไหมเฮ้ยมันเร็วหูเร็วมากเลยอ่ะ ไปไหนอ่ะก็อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะอิจฉาคนนั้นจังเลยอ่ะโดนตังแบบเฮ้ยนั้นมันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อนึกว่าฮออ๋อมีใบ นี่กะจะไม่ให้เราได้ตังค์ใช่ไหมแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วนี่เป็นไงล่ะโอ้ตังพุ่งเป็นไงล่ะตังพุ่งอย่างรวดเร็วโอเคต่อไป Space Flight Museum ผมพิพิธภัณฑ์อวกาศกำเนิดขึ้นมาแล้วเอ้ยมันหน้าตาเหมือนดักเวเดอร์ป่ะ ใช่แน่ๆเอ้ยยะเราต้องอยู่นิ่งๆแล้วก็ทำลายกล่องไปเรื่อยๆครับผม นี่ตังพุ่งเร็วมากอ่ะพุ่งประมาณเกือบพันอ่ะเดี๋ยวนะหัน yeah โอเคถ้าเกิดสมมติว่าผมโดนจะเป็นไงวะ ผมว่าต้องบินไปไกลแน่เลยโอเคเราจะลองกันนะครับผมภายใน5 4 3 2 1จบแล้วนี่บอจอเนี่ยจบ ไปไหนนึกว่าจะไปไกล จบคืออยู่ตรงนี้จบ อยู่ตรงนั้นไปเลยโอเคอะไรอ่ะ วิอะไรอ่ะ อะไรซ่อนอยู่นี้ด้วยโอ้ฟ้านี่คืออะไรสลามเหรออู อะไรอ่ะ ชันนี้ทัเทียมชัง What the คืออะไรเอาไปด้วยแล้วกันนะ กด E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  ปะโอเคอาจจะพานายไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าคือก้อนอะไรแต่มันรู้สึกต้องล้ำค่าอย่างแน่นอน มันมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ในนี้ก็เป็นได้ เราจะเอาก้อนผลึกนี้ไปขาย ที่ไหนดี ที่เราคิดได้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้คือบริเวณแถวนี้มี อู้ช่างก้อนมัน อู้ช่างก้อนมัน ขึ้นได้เปล่า ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะเขาจะเอาอ่ะเดี๋ยวนะติดลิ้นมาเฉย เขาขอขึ้นได้ป่ะว้า สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้โห จริงๆได้กด F เพื่อที่ slow motion ดูนะแต่ลืมเราตื่นตระหนกตกใจส่วนเมื่อกี้เราทำลายมันไป <laughs> เราหม่งมันแล้วมันระเบิดตู้มเลย ขอโทษ โอเคอันนี้มีกล่องเอ้ยขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยโอเคกล่องถ้าเกิดเป็นกล่องสีนี้จะเป็นกล่องที่ได้ตังค์ประมาณ200-300นะครับผมแต่ถ้ากล่องสีทองถือได้ประมาณอู้ระเบิดอีกแล้วเหรอ เขาขอโทษนะเขาซนเป็นอันนี้ slow motion เฮ้ยเขาซนไปหน่อยเขาขอโทษ เป็นไรปะเนี่ยขอตังค์หน่อยขอบคุณมากถ้าเกิดเป็นคนธรรมดารู้สึกได้ตังค์ประมาณ100กว่าๆเองอะกล่องมา200-300นะผมถ้าเกิดเป็นกล่องทองเมื่อกี้นี้จะเป็นประมาณเกือบพันอะหรือประมาณ1,000เลยอะ คือมันคุ้มค่ามากอะอุ้ย อยากได้อยากขึ้นขี่บ้างอะแล้วดักรอแล้วผมว่า ผมจะต้องดักรอแถวเนี้ยเอ็กว้า เขาขอโทษ โอเคปลดล็อกเรื่อยๆเว้ยโฮไปอ๋อเราปลดล็อกตัวละคร skill นี้ก่อนถึงจะขี่ได้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง complete race 1 hover bike first hover bike race ประเด็นคือ hover bike เราพังหมดแล้ว เขาไม่ตั้งใจดูสิบ้ามาดิ โอเคอ๋อนี่ไงกดตรงนี้ป่ะเป็นการเริ่มแข่งกด R นี่ไง hover bike race จัดไปเดี๋ยว เป็นหนึ่งใจเย็น ขับไปทางไหนยังไงเดี๋ยวขี้โกงขี้โกงโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอ๋อต้องขับตามเสาตรงนี้ไหม แล้วขับไปยังไงอ่ะเดี๋ยวคือมันไม่ได้บอกขับทางไหนนะแล้วเราต้อง checkpoint ตามกรอบอะไรมันบ้าไม่แน่ใจ ถ้าที่ดูรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะเล่นโอเคเปลี่ยนแผนไปว่าเราจะไปที่ชอบแล้วกันนะผมไปไหนก็ไป <laughs> ขึ้นไต่ภูเขาไป ไม่ขึ้นไม่ไหวโอเค งั้นก็สู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้นนะรอบนี้คง มั่วๆไปก่อนนะ มันไม่รู้จะทำไงต่อไงงงๆเลยจู่ก็ <laughs> race fail คราวหน้าคงโชคดีกว่านี้นะอะไรอย่างงี้จ้าจ้าจ้านี่ก้อนนี้อีกแล้ว ก้อนนี้มันคือก้อนอะไรและเราทำอะไรได้บ้าง ผมรู้สึกว่าผมต้องเอาไปสักแห่งหนึ่งในโลกใบนี้แหละ ชันนิทัเทียมแชร์ เอาไปทำอะไรวะผลึกนี้เฮ้ยเธอโอ้โหบันไดยาวมากเธอเอาก้อนนี้หรือเปล่า เธอไม่ต้องการ แล้วดูท่าบันไดหมุน บันไดหมุน spin ไร้ราวหนักมากเลยฟุ้งฟริ้งมากเลยจ้าโอเคเราก็อุ้ย โอเคอุ้ยนั่นกล่องทองนี่นะโอเคขอบคุณมากที่ผลึกก้อนนี้ให้เราได้เห็นกล่องทองนะครับโอเคเราจะลงไปเอากล่องทองโอ้ยตรงนั้นมีไอ้นั่นมาไอ้ ดิวโดเรืองแสงดิวโดสีทองแล้วผมโอเคกล่องทองเอาเดี๋ยวเอากัน ไม่ถึงกำโอเคเอาใหม่ก็ได้เฮ้ยโอเค กล่องทองแล้วมันเลย โอเคเอาดิวโดทองกันได้ดิวโดทองเดี๋ยวนั้นเลย เหมือนกัน ไม่ขึ้นกำอะไรวะเนี่ย ปีนก็ไม่ขึ้นโอเคเอาใหม่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อะใกล้กว่าแค่นี้จะพอคุมได้เพราะว่ามันระยะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทรงที่แบบมีมุมให้ตกง่ายกว่าโอเคเราจะลงไปตรงดิวโดทองพอดีนะครับผมอึ๊บนี่เอา นึกว่าจะตกพอดีเชอะโอเคเช็ดตุดรับก็ได้ โอเคได้อันที่2นะครับผมอีก28อันต่อไปโอเคเราโดดไปถึงไหมเนี่ยอึ๊บไม่ถึง ปีนใหม่ก็ได้โอเคลงมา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 อึ๊บอย่าไหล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 โอเค กล่องนี้แหละทำเงินได้สักประมาณ 3-4 พันนะผมว่า สิโหตังค์พุ่งเร็วมากเนี่ย 4,000 อ่ะ ขอบคุณนะที่ให้เงิน เดี๋ยวพาไปเอา ลงมาเฉย <laughs> ลงมาเฉยเลยคืออะไรโอเคจะบอกพาไปนู่นไปนี่ไปเล่นหน่อยอะไรอย่างงี้ ล่วงเฉยโอเคโอ้โหนั่นโลกเราใช่ไหมเนี่ย แล้วแสดงว่านี่คือนอกโลกจริงๆด้วยสินะ สุดยอดไปเลยอ่ะเฮ้อ การเล่นเกมนี้นะทำให้ผมรู้สึกว่า ผมหลุดโลก <laughs> นี่มาอะไร แล้วเราทำอะไรกันแน่เราไม่รู้เป้าหมายของเรานะผมแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆโอเคอุ๊ย โอ้ขอบคุณที่ขุดมาให้นะจัดเลยอึดอึบขุดไปเรื่อยๆนะขุดเรื่อยๆก็จะมีกล่องมาเรื่อยๆโอ้ย กดอีกแล้วเหรอโอ้โห personal space ครับโอ้ my god เฮ้ยจัดไปจัดไปจัดไปเดี๋ยวเราต้องขึ้นยานอวกาศแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยจัดไปจัดไปอย่างนั้น เฮ้ยแรมอ่ะโอเคนี่อะไรวะอู้ จุดพุ่งอย่างแล้วโอเคข้างบนมีบางอย่างครับผมจัดไปเราต้องพยายามสำรวจที่นี่ก่อนนะ มี <laughs> ไม่มีอะไรเลยนึกว่าจะมีอะไรข้างบนนี้แต่ผมว่าต้องมีอะไรบางอย่างข้างบนอ่ะที่อาจจะโดดมาได้นะผมตรงนี้เป็นอะไร ฮะ วัดลูกบอลแล้วก็มีรูปคนอยู่สมมติว่าถ้าเกิดเรา เอา อะไรของเธอเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเรากดพุ่งลูกบอลไปแล้ว คือมันไปไกลเกินมั้ยแล้วพยายามให้มันไปประมาณ อ๋อนี่ไงเนี่ยโอเค อ๋อได้ตังค์นะครับผมถ้าเกิดเราพุ่งลูกบอลไปชนป้าย ก็ตังค์พุ่งถ้าเกิดเราชนป้ายเองก็ตังค์พุ่งใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องเป็นลูกบอลหรอกมั้งผมว่า Big Brother she shoot she score โอเคแต้มพุ่งครับผม นี่เป็นเหมือนกับทดลองปาบอลใส่คนใส่ป้ายคนอะไรอย่างนี้นะผมทำนองนั้น โอเคอันนี้มีกล่องตังค์อีกมากมายครับผมโดสิครับว้า มีกล่องระเบิดด้วยสีแดงเป็นกล่องระเบิดใช่ไหม โอเคข้างบนเนี่ยนี่กล่องทองอีกแล้วโอ้ข้างบนมีอะไรปะเนี่ย โอ้อะไรอ่ะ โอ้ โอ้สี อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรมั้งผมว่าน่าจะเป็นแค่สีเฉยๆ เก็บตังค์นี่เก็บตังค์หน้าหมดนะรอบนี้ก็น่าจะได้อีกกองหนึ่งครบนั่งเนี่ย บนรถ space ครับคาเรีย โอ้เริ่มส่งออกยานอวกาศกันแล้วครับผมเริ่มมีการส่งของสินค้าอะไรอย่างนี้กัน เกมนี้มันเกมอะไร คือเกมนี้อยากให้เหตุผลในการ คิดวิเคราะห์นะครับผมจดหมายเนี่ยไม่เคยส่งถึงฉันเลยอ่ะทำไมกันเดี๋ยวจัดการให้จ้ะ เดี๋ยว จะไปไกลแล้วสิขอจัดการก่อนแล้วทำไมมันหมุนตีลังกาขนาดนั้นเนี่ยแข็งแกร่งมาก แกร่งมากอ๋ออะไรอ่ะ เศษอุกกาบาตงั้นเหรอ เฮ้ยข้างในมีอะไรปะเนี่ยโอ้โห มีตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวโอเคจัดไป เป็น3อันแล้วผม3จาก30โอ้แหลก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  เจอก้อนนี้ก็ไปถึงกันแหลกเลย เราเลียได้ปะเออว่ะ แบบ เลียแอสเตรอย ดึงได้ปะเดี๋ยวนะดึงดึงดึงเดี๋ยวนะขอขึ้นกัน อึ๊บ โอ้ my god จัดสิฮะรออะไรมาด้วยกันเจ้าอุกกาบาตฉันเลือกนาย ขึ้นมา ขึ้นไม่ได้ว่ะรู้สึกมันจะหนักเกินไป อย่าสิโอ้ ฟาดต่อหน้าต่อตาเลยอย่าสิขึ้นมาสิเจ้าหนูขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย ติดมันติด สู้เขาสู้เจ้าอุกกาบาตเจ้าอุกกาบาต ช้าลงแล้วช้าลงแล้วเอ้ยขึ้นมาเจ้าอุกกาบาตเฮ้ยเฮ้ยเอ้านึกว่าจะขึ้นได้ ขึ้นได้ปะเนี่ยนี่ตึงสุดแรงนะ <laughs> ดึงสุดแรงแล้วมันไม่ขึ้นเลยคืออะไร ลิ้นนี่ยาวมาก ยาวมาก เดี๋ยวนะคืนนี้เราอุ้ยเฮ้ยเริ่มขึ้นมา มันจะขึ้นนะมันจะขึ้นนะ ขึ้นมาเนี่ยขึ้นปะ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 เดี๋ยวนะเราขึ้นไปข้างบนนี้แล้วเหรอเดี๋ยวมันไม่ขึ้นเหรอ อะไรอ่ะนี่ดึงสุดแรงนะเฮ้ยลิ้นเรายาวเกินไปปะ เนี่ยดึงไปถึงไหนกันแน่เนี่ย โอเคแล้วต้องขึ้นพวกนี้ถึงจะเด้งได้ครับผมก็จะมาสูงขึ้น นี่ช่วยเราดึงมันขึ้นมาได้ได้ปะวะ ตกน้ำเดี๋ยวนะ ลิ้นยังห้อยอยู่เหรอเดี๋ยวนะ ลิ้นยังอยู่ <laughs> ลิ้นยังอยู่เลย โอเคเรายอมแล้วเรา ช่างมัน มันช่างแบบลิ้นยาวเกินไปเราไม่ไหวแล้ว นี่มีไฟได้อะไรอ่ะ โอเคอุ้ย นี่นั่นอะไรวะ นี่คนหรือตุ๊กตาคนหรืออะไรกันแน่ ช่างมันโอเค โอเคแล้วออกหาสิ่งต่างๆต่อไปนะครับผมไม่รู้มีอะไรในเกมนี้บ้างให้เราตื่นตระหนกตกใจบ้าง โอเคโอ้ทำลับทำลับทำลับเฮ้ยเฮ้ย จัดไป ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ เยอะมากโอเคนี่อุ้ย เดี๋ยวนั้นยีราฟอะเดี๋ยวยีราฟทำไมตรงนี้ What แล้วยีราฟจ้ะยีราฟใส่หน้ากากด้วยฮัลโหลโอเค trophy hunter นักล่า trophy ไม่มี achievement ในแล้วสิ่งนี้อ้าว คืออะไร <laughs> คืออะไร speed limit 50มี speed limit นะ แม่ เป็นป้ายความเร็วครับห้ามเร็วเกินไป แล้วมียีราฟนี่คืออะไร What the ไม่ได้เข้ากันที่นี่เลยเป็นนิดเดียวโอเคเข้าไปข้างในมันดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าพวกไอ้ที่ปลดล็อกเราปลดล็อกมานี่มันอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ <laughs> ของจักรวาลสถานีอวกาศที่นี้นะครับผมอยู่ข้างในก็ได้เราไม่เข้าข้างในเลยอะโซนข้างในจะอาจจะมีก็ได้ตรงนี้มีอุ้ยก้อนนี่อีกแล้วสองก้อนเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็ประตูไฟฟ้าอุ้มผมรู้สึกคล้ายๆไอ้นั่นน่ะ Jurassic Park อะ Jurassic World ที่แบบมีรั้วล้อมรอบแถวนี้อาจจะมีไดโนเสาร์ก็เป็นได้คือนึกภาพแบบผมเคยเล่นเกม Jurassic Park The Game อะแล้วก็เนี่ยคล้ายๆอารมณ์ประมาณว่าแถวนี้ต้องมีแบบเป็นสัตว์ประหลาดไดโนเสาร์บางอย่างบางพันธุ์อยู่ในนี้เนี่ยแน่ๆเลยโอเคนี่ป้ายอะไรเอ่ยแถวนี้อะไรอะ ห้ามตกปลาเหรอโอเคแถวนี้มีปลาใช่ไหมล่ะไหนไหนหาปลาไหนหาปลาไหนตรงนี้ปลานี่เนี่ยเจอปลาแล้วใช่ป่าวะ <laughs> ปลารูปร่างแปลกๆนะ ใช่เหรอแบบยังไง ชัดเลย ชัดเลยจับปลาได้แล้วครับผมเอาปลาไหมเนี่ยมาคู่กับปลาเอ้าอีกข้างนึงไปเลยเฉยเลยคืออะไรโอเค อะไร อุ้ยตัวอะไรเอ้ยแพ้ปะเนี่ยเฮ้ยโลอุ้ย เอ๊ะอุ้ยเกิดอะไรขึ้นนั่นแต่ลุงทำอะไรเนี่ยลุงจ๋าลุง กินหญ้าเหรอวะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลุงเป็นไรลุงหิวหญ้าเหรออุ้ยตัวอะไรอู้แพะใช่ปะอุ้ยมันแปลกๆวะ อุ้ยเนื้อเขียวๆนั่นคืออะไร อะไรเนี่ยอะไรอ่ะอุ้ย ตกใจ ลิ้นกระตามันเขียวปะแล้วเรากดเลียไม่ได้ด้วยกดเลียแล้วมันดึงได้นิดเดียวเลยชื่อเนี่ยกาเด็กกา ดึงได้แป๊บเดียวแล้วก็หลุดอ่ะโอเคโอเคนี่มี2ตัวด้วยโอ้เป็นสัตว์ประหลาดพันธุ์พิเศษนะผมน่าจะเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ Jurassic Park ของแพะแน่นอนนะผม กำลังเพาะเลี้ยงแพะแบบใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ เราหาของอื่นดีกว่า เอ้ยเฮ้ยไปไหน โอ้ขึ้นมาข้างบนเฉยเลยโอ้ที่นี่ที่ไหน research ได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป research นะผมที่ค้นคว้าวิจัยอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคดูซิตรงนี้มีอะไรเอ่ยฮัลโหลว่าไงจ้าสวัสดีจ้าโอเคอ๋อสไลด์ตรงนี้โอ้ยตรงนี้มีแถบเลื่อนด้วยโอ้ ใช้ได้เลยอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งตกโอเคสุดตรงนี้จะเป็นแถบเลื่อนย้อนกลับมาฝั่งนี้นะถ้าเกิดฝั่งขวาจะเป็นแถบไปฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวขอตั้งกันนะขอบคุณนะนี่แถบนี้จะเป็นแถบเลื่อนโอเคไปเลื่อนฝั่งนู้นนะผมโอ้สไลด์ฟรีโอเคเราจะลอง slow motion นะผม slow motion อ๋อนี่ slow เหรอเดี๋ยว คือได้ผมไม่นึกว่ามันคือว่ารู้สึกมันเร็วเลยไหมเลยกด F อีกทีนึงดูปรากฏว่าเมื่อกี้มัน slow แล้วแต่มันเร็วขึ้นเฉยๆอ้าว ปลดล็อก teleporter เฉยโอ้มีจุด warp ด้วยนะครับผม Travel Agency สาย warp สาย warp ก็มา ปลดล็อกเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันแน่นะผมโอเค teleport somewhere ภารกิจใหม่ warp ที่ไหนก็ได้อุ้ยตกใจ มีจุดมีระเบิดเยอะแยะมากมายไม่สังเกต ระเบิดอีกครั้งก็ตกใจ <laughs> คืออะไรโอเคดูที่ตรงนี้มีอะไรฮัลโหลอุ้ยอะไรอะ Rich Research Dome
Meat tastes like
Accelerate some stuff นี่อะไรอะ
regular shrimp.
คนขายอะไรคนขายไส้กรอกเหรออุ้ย what the อะไรอะชิมโมบาย
You look hungry, goat. Buy some shrimp, will ya?
คุณดูหิวนะเนี่ย เอาไม่เอาแต่ <laughs> ถามแล้วมัน
No, not my shrimp.
What the hell ไปหาอะไรกินกันดีกว่า <laughs> ขอตังค์หน่อย โอเคผมจะพยายามหาสิ่งที่ผมปลดล็อกไปแล้วนะครับผมมันอยู่ไหนวะ ตรงนี้มีที่จอดอวกาศซึ่งถ้าเกิดผมชนไปปั๊บมันจะระเบิดใช่ไหมคืออยากกดนั่งอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะกดคลิกซ้ายก็คือระเบิดแน่ๆงั้นปล่อยไปแล้วกันนะ เราเกรงใจตรงนี้คืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผมตรงกลางมี portal วะเนี่ย นี่คือจุด warp ปะเนี่ยแอบสงสัยต้องขออาสาสมัครหน่อยนะกันนะเธอลงไปหน่อยเอ้าเลยเฉยไปค่อยไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆลงไปนะลุกขึ้นมา นายข้างล่างนี้มีอะไรเหรอ เราจะปล่อยนายลงไปนะอย่างนุ่มนวลนะจ๊ะ เฮือสไลด์ สู่ความเวิ้งไปสิวะ เอ้าอย่าวิ่งวะโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเจ๋ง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 โอเคเราจะพาคนลงไปเล่นโดดไฟฟ้าเล่นนะผม <laughs> กินลงมาดีกว่าเปียว แมว แมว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 โอเคหนุกดีหนุกดี โอเคก็สำหรับ part นี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้คราวหน้าเข้ามาต่อกันใหม่กับเกมแพะเสมือนจริงใน <laughs> ขอบคุณที่รีไซเคิลนะครับผม เลิศค่ะเลิศโอเคก็เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมกับเกมนี้ได้ใหม่นะจะเล่นอีกพักหนึ่งนะครับผมไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะครับเอาว่า part นี้จบแค่นี้นะครับไปก่อนนะครับ see you next time ไปแล้วบ๊ายบาย